ตามมาดูนะคะ อันนี้เป็น runner bean ที่ทีน่าปลูกเอาไว้ ขึ้นแล้วค่ะ ทีน่าโรยลงไปประมาณสองสองเมล็ด บางอันก็สาม เพราะว่ากะว่ากันเหนียวถ้ามันไม่เกิดก็ ก็ไม่เป็นไรก็มีเผื่อ เอาฝาปิดไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้มันเย็นแล้วห้าโมงห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ทีน่าเอาใส่ไว้ในกล่องแบบเนี้ยมันจะได้ หนูมันเข้ามาด้วยค่ะ มันอาจจะเข้ามากัด แต่มันก็ถ้ามันจะเข้าไปอ่ะ มันก็เข้าไปได้ รูเล็กๆมันก็เข้าได้หนูอ่ะ อันนี้เป็น greenhouse เป็นบ้านผักที่ของทีน่า อันนี้จะให้ดูว่ามันคืออะไร มันคือต้น ต้นแคคตัสนะคะ อันเนี้ย อ้าวมันทำไมเป็นอัน ขนขนออกมามันจะเป็นดอกเหรอ มันคงไม่เป็นดอกหรอกมั้ง แต่มันเป็นจุดๆอ่ะ มันเป็นจุดๆเพราะอะไรอ่ะ มันจะเป็นดอกเหรอ มันจะเป็นดอกเหรอเนี่ย จุดๆเนี่ย เออ แปลกดี นี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรหรอก เพราะว่ามันยังเป็นหน้าหนาวอยู่ ส่วนที่หน้าก็ลุกลุกอะไรก็จะต้องจัดการ เหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่รู้จะทำไปทำไมหรอก มันก็มีความสุขแหละ พูดถึงอ่ะ อันนี้คือเถียงนา เถียงนาของทีน่า นี่ค่ะ วัชพืช อืม พากันเสียงดังนะนกนี่ก็ได้ นี่เป็นวัชพืช วัชพืช ไม่มีประโยชน์หรอก เดี๋ยวทีน่าก็จะมาเอาออกอยู่ มีปนกันไป มีปนกันไปว่ามันมีต้นไม้ด้วย ต้นกุหลาบด้วย ต้นอะไรด้วย ทีน่าไม่ได้ออกมาทำเลยวันเนี้ย มัวแต่ อยู่ข้างใน นี่นะคะ เป็นสวน ก็จะเริ่มเอาหญ้าออกละ ทีน่าได้ฝั่งเดียวละ สามวัน นี่ นี่นะคะ สวนก็จะเป็นอย่างนี้ รกๆ <laughs> มีแต่ต้นหญ้า ช่างมันเถอะ เดี๋ยวดอกไม้ออกมาแล้วมันก็สวยเองแหละ นี่แหละค่ะ บรรยากาศ